สวัสดีจ้าพี่น้องจ้าวันนี้ก็มาพ้อกันกับสาวเว่อร์เมืองสารคามจ้าวันนี้เฮากะสิมากินพิซซ่าไปแบบจุใจเลยจ้าสองถาดจ้ามีซีฟู้ดแล้วก็เปปเปอโรนีจ้ามากินนำกันแซ่บๆจ้าพี่น้องจ้าเสียเมืองจ้ามันคือบ้านเฮาบ่ว่าหน้าพิซซ่าซีฟู้ดนี่เป็นไงอันนี้ก็เป็นของสาวเว่อร์จ้ามาของซีฟู้ดอันนี้ป้าป๋าเปปเปอโรนี
Cutting
อืม
Put this now.
อันเหนียวจ้าพี่น้องเหนียวนุ่มนี่จ้าอืมอืมแซ่บจ้ะกุ้งเอาเป็นปลาแห้งเค็มแน่วะ
Anchovy. You know anchovy or not?
อืมโอ๊ยก็กินไปจนนี่ล่ะมันเค็มโพดนะมายองเนสกุ้งไข่ก็โอเคดอกแต่ว่าปลาแห้งคือปลาอีจนนี่แม่อือหือมาเป็นทูน่าของไงจ้ะทูน่า
It's not tuna, yeah.
อืม
Tuna.
อืมเอาจ้ะพี่น้องจ้ะ
Have tuna, have gung, have uh, anchovy.
อันชิลีว่าปลายังเค็มแต่ไม่จับแป้งก็ดีอยู่อืมสองคนสองถาดไปเลยอืมแป้งก็นุ่มดีจ้ะ
Katie?
อืมใช่อยู่แต่ว่าปลามันเค็มคือปลาอีจนพอดชีสยั่วๆมาจ้ะมาเค็มกันจ้ะชิ้นใหญ่ๆไปเลยอืมปลาคอน
Which one?
ไว้ครับคอน
Tuna, okay.
อืมพูดนั่นน่ะ I not like this one soft so much ปลาเค็มพอขวด
Not like anchovy though.
อืมซอสสมัค
I not like.
ใช่ปลาแห้งมันเค็มมากกว่าจ้ะอืม
Some people like anchovy, some people don't like. Pink pepper and all that. Try for this one for start and I put cheese in that. I put more cheese or salt and nothing.
อืม แกะไว้จากห้องป้าป๋า อืม กุ้งจุใจไปแล้วจ้ะ
These are.
อืม หืม
These are.
ไม่หรอก แล้วเขาเบอร์ได้ฟิตอืมอืม ก็หมากินอยู่ อืม ว่าอ้วนไงหูไปจ้ะก็กินข้าวกันอยู่
Where? Where rain come, baby?
ฮะ ยังทำโอ้ good for we come home โอเค ฝนตก คือจะกินได้อีกชิ้นหนึ่งหลังสิเซาจ้ะป้าป่า What and you one more finish
Ah. Put for there for.
อืม <laughs> แซมวีอิทโอ้ยบูบู
You want you want to eat a little bit or not?
อืม
If you're not finished, give me little knife for. But only
เชื่อเชื่อ
only little knife have tuna.
โอเค
I not care for.
มาจ้ะอีกชิ้นนี้แล้วก็เสาเลย
I not care for gung and not care for anchovies finish. This one have for.
อืม คือจะมาเบิดจ้ะ
This one too big, baby.
เหลือซ้ำนี่ เหลือสองชิ้นสาวเวอร์เหลือสองชิ้นจ้ะมาเหมือน มาเด้อมาเด้อมากินน้ำกันจ้ะมากินมันเหมือน บ่หลอดละจ้ะมันหลายผลมันใหญ่ผลเนาะ อิ่มละ